โอ้ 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 บ้านเพื่อนๆเคยเป็นไหมครับ ประตูบานหน้าต่าง มันเลื่อนยาก มันมีเสียงดังเอี๊ยดอาดน่ารำคาญ นี่ เพื่อนๆรู้ไหมว่ามันมีวิธีแก้ไขง่ายๆ เพียงแค่เรารู้วิธี ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้เสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถแก้ไขได้เองที่บ้าน ไม่ต้องจ้างช่างนะครับ เรามาดูขั้นตอนการแก้ไขง่ายๆ มาดูตรงนี้กล้องมาดูใกล้ๆนะครับ เราดูตรงนี้มันจะมีรูสองรูตรงนี้นะครับ นี่ ให้เราเตรียมไขควงออกมา ไขควง ไขควง ไขควงครับ งัดตรงนี้ ปั๊บ เห็นไหม มันจะเป็นรูแบบนี้ กล้องถอยไป กล้องถอยไป พอเรางัดรูออกมาแบบนี้เสร็จแล้ว ให้เรานำไขควงนะครับ นี่ แก้ไขเองง่ายๆ ให้เพื่อนๆแหย่ไขควงเข้าไปแบบนี้นะครับ ขยับขยับไขควงดูนะครับ มันจะมีน็อตอยู่ข้างใน ให้เราทำการหมุนไปฝั่งขวานะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ หมุนเข้าไป หมุนเข้าไปแบบนี้ ปั๊บ ปั๊บ แบบนี้ โอเคหรือยัง อ่ะ แค่นี้นะครับ พอเราหมุนเสร็จแล้วนะครับ ให้เราปิดดู ปั๊บ ปั๊บ ง่ายไหม เพื่อนๆว่าง่ายไหมนะครับ และอย่าลืมปิดตรงนี้นะครับ นี่ พอทดสอบเสร็จแล้วมันได้ผลดี มันโอเคนะครับ ต้องขอบคุณพี่ๆที่คอมเมนต์เข้ามาบอกว่าบานหน้าต่างมันทำยังไง เนี่ยพี่ThongLueทำให้ดูแล้ว เพื่อนๆจะได้ทำประตูหน้าต่างที่มันมีเสียงดังอิดอัดอิดเอียด ทำได้เอง ไม่ต้องจ้างช่างนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ThongLueหน่อย ประตูบ้านเพื่อนๆจะได้ปิดง่ายๆ ขอบคุณครับ